ในโลกยุคปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีใช่ไหมล่ะจะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆถูกสร้างขึ้นมาทุกวันเลยแน่นอนว่าเหล่าผู้คนที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับก็คือพวกโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานหลังขดหลังแข็งอยู่หน้าจอคอมทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะซึ่งในโลกอนิเมะก็เช่นกันครับ character ตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นสาย support นะครับคอยประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้พระเอกเอาไปโชว์เทพจีบสาวช่วยเหลือคนอื่นใช้ชีวิตหลั่นล้าก็คือพวกโปรแกรมเมอร์นี่แหละมันเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะไอ้พวกสายประดิษฐ์อะแต่เอาจริงๆเกิดมาตั้งมากมายเหมือนจะแบบว่าดูเป็นทางการดูจริงจังใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกครับไปอ่านนิยายเรื่องหนึ่งแล้วอินมากไงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพวกแบบพวกที่ทำงาน SE นะครับ Software Engineering นะเรื่องกรรมกร IT ชีวิตนี้ต้อง strong คือซื้อไว้นานมากแล้วไม่ได้มีโอกาสไปอ่านทักทีแต่พอไปอ่านเนี่ยก็แบบเรื่องอะไรก็อินไปหมดนะครับหัวข้อวันนี้ก็เป็น 7 ตัวละครโปรแกรมเมอร์สุดอัจฉริยะในโลกอนิเมะครับคือทำตามอารมณ์ล้วนๆช่องนี้ไปอินเรื่องอะไรมาก็จะทำเรื่องนั้นแต่ว่านั่นแหละนะไปเริ่มกันเถอะครับเอาล่ะมาที่คนแรกเลยดีกว่านะครับเป็นโปรแกรมเมอร์สาวเลยไอซากิไอบะจากเรื่อง Steins the Blood ราชันโลหิตรัตติกาลสายเลือดแท้ที่ 4 คือจะชื่อไหนก็ช่างเถอะนะแต่ว่าเรื่อง Steins Blood เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวแบบต่อสู้เรื่อยเปื่อยนะครับของพวกแวมไพร์พวก exorcist พวกแบบนักปราบปีศาจปีศาจมาต่อสู้กันในเมืองที่ถูกควบคุมพิเศษเพื่อเหล่าปีศาจโดยเฉพาะเมืองแห่งปัญหานั่นแหละนะครับส่วนน้องไอซากิเนี่ยนะครับก็เป็นนักเรียนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ครับแต่สิ่งที่ประทับใจอย่างเดียวในเรื่องนี้ก็คือเธอเนี่ยแหละไอซากินี่แหละนะยายหัวทองที่แต่งตัวเหมือนกับแบบเป็นสาวแก้วนิดๆนะครับแต่ว่านิสัยก็ไม่ได้ออกสาวแก้วมากนะเป็นเด็กดีเลยครับเธอเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมากนะครับเป็นแฮกเกอร์คอยแบบเป็นสายหาข้อมูลนะครับคือเธอเนี่ยชอบพระเอกของเรื่องนี้มากนะก่อนที่จะมีเยกิงกัมแพนตี้เนี่ยมาเข้ามาสู่ในชีวิตของพระเอกไงมาคอยแย่งพระเอกออกไปจากเธอเธอก็แบบว่าคอยช่วยเหลือดูแลตลอดนะครับทั้งมีรายงานมีการบ้านอะไรให้พระเอกต้องทำมีปัญหาอะไรก็มาหาเธอตลอดอยากจะตามหาคนตามหาสถานที่ตามหาเรื่องอะไรก็มีแต่เธอนี่แหละนะครับที่คอยช่วยเหลือพระเอกเสมอมาไงถึงสุดท้ายคนดูทุกคนนะครับคนที่รักเธอเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะเธอจะต้องจบลงยังไงพระเอกมันต้องไปหายายแบบว่ากิงกำหัวดำเนี่ยแน่นอนแต่มันก็อดไม่ได้นะครับที่จะเชียร์คือพลังในการพูดหมดตั้งแต่เรื่องแรกเลยเพราะฉะนั้นนะครับไอซากินี่แหละ main ของเรื่องนี้เลยเอาล่ะมาที่ dev เทพคนต่อมาเลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นหนุ่มหน้าสวยเลยนะนั่นก็คือริวโนสุเกะจากเรื่องซากุระเพชรนะคาโนโจหอพักสร้างฝันคือเรื่องซากุระโซเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวแบบความรักน้ำเน่าสามเศร้าในหอพักของเรานักเรียนที่มีปัญหากันเป็นหอพักที่แบบรวมพวกนักเรียนเหล่าคนมีปัญหามาอยู่หอพักนี่แหละสุดท้ายก็มาจีบกันในหอพักมาที่ point ของเราดีกว่านะครับริวโนสุเกะเนี่ยก็เป็นแบบว่าคนมีปัญหาเหมือนกันครับเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่อาศัยอยู่ในหอพักเดียวกับพระเอกคือคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบบอัจฉริยะเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สร้างแบบว่า AI ผู้ช่วยนะครับ AI น้อง maid แบบในเรื่องนี้เลยคือดูดีมากนะครับไม่ได้เป็น AI แบบที่ถูก train มาเพื่องานเฉพาะทางหรือว่าสร้างมาเพื่อการ PR เหมือนที่เราแบบคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้นะแต่ว่ามันเป็น assistant ที่แบบว่าไว้ช่วยงานครับช่วยได้ทุกอย่างเลยนะน้อง maid เนี่ยจะคอยติดต่อโลกภายนอกแทนเขาไงเพราะเขาเนี่ยไม่อยากติดต่อคนภายนอกครับคือพอจะติดต่อคนภายนอกทีก็ต้องให้น้อง maid มาคุยแทนคือเป็นนี้ดีๆนี่แหละคือ image ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่าหนุ่มหน้าสวยผมยาวนะครับหล่อเลยแหละตอนแรกนะครับก่อนที่มันจะเปิดตัวออกมาตอนที่ให้น้อง maid มาคุยแทนผมนึกจะเป็นแบบว่า อ้วนๆสกปรกอะนะแต่ว่ากลายเป็นหนุ่มหน้าสวยซะได้คือช่วยไม่ได้นะครับผมคิดอย่างนั้นเพราะว่ามันแบบมันคนเก็บตัวไงให้น้อง maid มาคุยแทนอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดอะใช่ไหมล่ะแล้วที่น่าอิจฉาสุดๆของเขานี่คืออะไรรู้ไหมครับคือมันมีสาวสวยผมทองมาชอบอะครับสาวชาวต่างชาติอะอิจฉามากคือคำพูดที่แบบว่าเหมือนพวกตัวประกอบในอนิเมะอย่างเงี้ยที่อิจฉาพระเอกตอนมีสาวมาลุมล้อมอะมีอิจฉาจริงๆครับกรรมกรคือริวโนสุเกะเนี่ยก็มีบทบาทในการช่วยพระเอกเยอะมากนะครับเป็นบทบาทในการให้คำปรึกษาด้าน programming กับพระเอกไงเพราะว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาจะทำเกมใช่ไหมล่ะมันก็ต้องรู้เรื่องพวกแบบว่าพวกสคริปต์หรือพวกเรื่องภาษา programming พวกนี้แหละก็มีเขาคนนี้เนี่ยแหละครับที่คอยช่วยเหลือพระเอกนะ เอาเรามาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเป็นโปรแกรมเมอร์แทร็ปจากเรื่องแดงกะลองปะครับคือเรื่องแดงกะลองปะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวแบบเรื่องลี้ลับนะมีฆาตกรโรคจิตฆาตกรรมต่อเนื่องในรั้วโรงเรียนของเราคนอัจฉริยะครับคือโรงเรียนเนี้ยทุกคนที่เข้ามาเรียนโรงเรียนนี้ได้นะครับจะต้องมีความเป็นเลิศในสายตัวเองแบบเฉพาะทางไปในทางของตัวเองเลยส่วนน้องแทร็ปเนี่ยก็มีความเป็นเลิศในด้านนี้แหละนะครับด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี่แหละแต่ถึงเห็นอย่างนี้นะครับถึงเห็นว่าแต่งตัวใส่นักเรียนชุดผู้หญิงดูน่ารักน่ารักอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายครับเป็นแถบนั่นแหละเป็นกับดักเลยไงอย่าได้เผลอไปเหยียบนะครับอันตรายมากส่วนความเทพของเธอไม่ดิความเทพของเขาเนี่ยก็คือความสามารถทั่วไปนะครับต้องสร้าง AI ครับถ้าเกิดเป็นแบบว่าอัจฉริยะโปรแกรมเมอร์ในอนิเมะเนี่ยต้องแบบสร้าง AI ครับมุกประจำสายประดิษฐ์เลยเป็น AI สาย Assistant แทนตัวเองอีกแล้วคืออยากให้โลกทุกวันนี้มีแบบว่า AI Assistant อย่างนี้มาใช้จริงๆนะไม่ต้องพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมนะครับคือผมดักไว้ก่อนเลยไม่ต้องพิมพ์ว่าพี่ Google Assistant เนี่ยพี่ Siri อย่างเงี้ย Cortana Alexa อะไรพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันนี่พี่สามารถแบบสั่งงานช่วยเหลือได้เหมือนกันคือมันระดับไม่เหมือนกับในอนิเมะนะครับคือผมอยากได้แบบจาวิทอะไรอย่างเงี้ยเลยได้ไหมถามใครวะเนี่ยคุยกับใครวะเนี่ยคุยมานานมากกันด้วยเนี่ยกลับมาเข้าเรื่องเถอะนะคือเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะด้านแบบเทคโนโลยีเลยครับแต่พอได้มาอยู่ในเรื่องแดงกระลองปะแล้วนะครับเรื่องแนวลี้ลับที่มีฆาตกรฆาตกรรมอะไรพวกนี้เนี่ยชะตากรรมสุดท้ายก็คงไม่พ้นไปคุยกับร่างมะม่วงหรอกจริงไหมจะเป็นยังไงก็ต้องลองไปดูแล้วกันนะครับคือเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการไขคดีด้วยนะจริงๆซีรีส์แดงกระลองปะนี่คนก็ดูกันเยอะแล้วแหละน่าจะดูกันหมดแล้ว เอาละคนต่อมาครับคนนี้ไม่ได้เป็นอัจฉริยะนะแต่ว่าเป็นคนที่แสดงให้เราเห็นถึงชีวิตบัดซบของโปรแกรมเมอร์สายบริษัทนะครับที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอนพระเอกจากเรื่องยามซากุระร่วงโรยนั่นเองหลายๆคนที่เคยดูยามซากุระร่วงโรยอาจจะไม่สังเกตนะครับว่าทากิคุงพระเอกเนี่ยเขาแบบเป็นโปรแกรมเมอร์เหมือนกันครับซึ่งมันจะแสดงให้เราเห็นในหลายๆฉากเลยนะว่าพระเอกของเรื่องนี้เป็นโปรแกรมเมอร์ที่แบบว่าทำงานหนักมากครับเป็นทาสเลยแล้วมันมี impact กับเรื่องมากด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะมันแสดงให้เราเห็นไงครับว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้หมดอะไรตายอยากแบบไม่มีชีวิตชีวารอแต่นางเอกอยู่ตลอดเวลาแต่เขาเนี่ยก็มีชีวิตเป็นของตัวเองครับมีความฝันมีสิ่งที่ต้องทำมีเป้าหมายให้ไปถึงไม่ได้แบบว่า one more time one more change เฝ้ารอนางเอกอยู่ตลอดเวลาอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขความผิดพลาดที่เคยมีมาอยู่ตลอดนะในเรื่องเนี่ยมันก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่าตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่บทแรกๆเลยมั้งบท1บท2ว่าพระเอกเนี่ยชอบแบบจับหนังสือพวกแบบ programming มาตั้งแต่เด็กแล้วครับคือพอดีกว่าไม่เล่ามากแล้วกันครับเรื่องนี้ผมอยากให้ไปดูเองนะมันเป็นอนิเมะที่ชีวิตหนึ่งคุณไม่ควรพลาดอ่ะจริงๆพอจบคลิปนี้ปุ๊บก็ไปเปิดดูได้เลยครับนี่มันคือการสะกดจิตคนดูเนี่ยแต่มันพลาดไม่ได้จริงๆนั่นแหละ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เป็นสาวสวยอีกแล้วครับ ผมชอบโปรแกรมเมอร์สาวมากเลยนะ นั่นก็คือคนนี้ครับฟูรุกุริจังจากเรื่อง Robotic Notes ครับ คือเรื่อง Robotic Notes เนี่ยนะครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับซีรีส์สุดรักของช่องนี้เองนั่นก็คือ Steins Gate ใช่ไหมล่ะ เป็นเหตุการณ์หลังจากที่สามารถเปิด route Steins Gate ผ่านมาได้แล้ว 9 ปีนะ คือน้องหัวทองโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ เธอก็เดินทางมายังเกาะเจ้าปัญหาแห่งนี้ครับที่พวกพระเอกเนี่ยอาศัยอยู่ เธอก็แบบจะมาตรวจสอบไงว่าพระเอกเนี่ยมันโกงเกมที่เธอเป็นคนสร้างหรือเปล่า นั่นแหละครับ เธอเป็นสายพัฒนาเกมไง เป็นโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ คืออัจฉริยะอีกแล้ว โปรแกรมเมอร์มันต้องตามหลังด้วยอัจฉริยะสินะ จริงๆ เธอก็มีความพยายามจะพัฒนาแบบ AI Assistant อีกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เรื่องสักเท่าไหร่หรอก เห็นไหมเรื่องนี้มันมีความ realistic ครับจักรวาลเนี้ยเห็นไหมแค่อยู่ในจักรวาลเดียวกับเรื่อง Steins Gate ที่ต้องบวกความอวยเข้าไป 25%เลยเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นหรอกนะ ซึ่งเกมที่เธอสร้างเนี่ยมันเป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากเลยครับ เป็นเกมหุ่นยนต์เอามาหุ่นยนต์มาต่อสู้กันได้รับความนิยม แล้วพวก pro player ระดับ top เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเล่นโหดเกินมนุษย์นะครับ มีปฏิกิริยาโต้ตอบไวมาก มีแอคชั่นที่แบบเกินธรรมชาติ รวมถึงพระเอกของเรื่องด้วย พระเอกมันมีพลังพิเศษไง ถึงจะไม่ได้ใช้โปรแกรมโค้ดโกง แต่ว่ามันก็เหมือนกับโกงนั่นแหละ มีพลังพิเศษเนี่ย เธอก็เลยอยากจะตรวจสอบดูว่า top rank player เนี่ยมันโกงจริงหรือเปล่า ก็มาเริ่มที่พระเอกก่อนเลยครับ คือชอบ character ของเธอมากเลยนะ สาวสวยผมทองที่แบบว่าเปิดเผยแถมยังชอบดูอนิเมะมังงะอะไรพวกนี้ด้วย คือแจ่มสุดๆนะครับ คือมันตรงสเปคมากเลยนะ คือคนพากย์ที่แบบชอบไปหมดครับ คนไหนก็ชอบ คนไหนก็ดีไปหมดเลย แต่คนนี้มันดีจริงๆครับ จริงไหมล่ะ คือดูก็รู้แล้วใช่ไหม เอาเรามาที่คนต่อมาเถอะนะครับ รู้สึกว่าคนนี้มันจะออกบ่อยซะเหลือเกิน ชิบะทัตสึยะจากเรื่องมาโฮกะพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทเนี่ย เหมือนเพิ่งพากมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะ คนนี้ปืนคู่ใช่หรือเปล่า ช่างเหอะ คือเรื่องมาโฮกะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวแฟนตาซีโลกเวทมนต์ครับที่มีเป็นคอนเซปต์ของโลกเวทมนต์ที่ถูกพัฒนาแล้วครับ มีการพัฒนาอุปกรณ์การใช้เวทมนต์ต่างๆ มีการโปรแกรมการทำงานของเวทมนต์ด้วย loop เวทมนต์ครับแน่นอนว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยเทพทัศน์ของเราเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับมันทำได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าอะไรก็ทำได้ไปหมด skill เยอะมากเอาตามหัวข้อแล้วกันนะ คือเขาเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ จริงๆในเรื่องนี้จะเรียกว่าวิศวกรเวทมนต์ใช่ไหมเป็นวิศวกรคิดค้นเวทมนต์มาเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็พวกรูปแบบการใช้เวทมนต์ด้วยนะ ซึ่งเป็นวิศวกรที่โด่งดังมากด้วยครับ เป็นวิศวกรอัจฉริยะ ฉายาทอรัสซิลเวอร์ครับ ฉายาก็เท่แล้วอะทอรัสซิลเวอร์ผู้ที่พัฒนารูปแบบแล้วก็เครื่องมือที่เหมาะกับการใช้เวทมนต์แบบวนซ้ำนะ Loop Caster หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้แล้ว คือเทพมากครับ เทพเหลือเกิน เทพบุตรมาเกิดไม่ว่าจะทำอะไรก็เทพไปหมด คือเรื่องนี้ไม่มีตัวประกอบคนไหนได้เกิดแล้วมั้งแบบว่าเฉิดฉายอะนะ เพราะว่ามันทำได้ทั้งบูทั้งบุญเลยทำได้ทุกอย่างไม่รู้นิยายจบยังนะ ไม่ได้ซื้อมาอ่านเลย เทพเกินมาที่คนต่อมาเถอะนะ เอาเป็นฮาชิดะอิทารุจากเรื่อง Steins Gate แล้วกัน คือเลือกยากมากนะ แต่เอาเรื่องนี้แหละนะ คือเรื่อง Steins Gate เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแนวข้ามเวลา time travel sci-fi ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนฮาชิดะเนี่ยก็เป็น character เพื่อนพระเอกครับ เพื่อนพระเอกอดทน เป็นคนที่คอยทำโปรเจกต์ในความเพ้อเจ้อของพระเอก นักประดิษฐ์แห่งห้องทดลองสิ่งประดิษฐ์อัจฉริยะแห่งอนาคตแห่งนี้นะครับก็มีเขานี่แหละเป็นแกนนำเลย แถมยังเป็นมือรับจ้างรั ลับถอดรหัสต่างๆของคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ส่วนวีรกรรมที่แบบว่าเด็ดดวงมากที่สุดเลยก็คือโดน trap จากเซิร์นให้ไป hacking นี่แหละ แต่จริงๆถึงจะไม่ได้ล่อซื้อแต่พวกองค์กรใหญ่ๆที่ไม่ได้เน้นด้านบริการให้กับ customer เยอะๆมันก็ไม่ได้มี security สูงอยู่แล้วนะ โดนแฮกก็ไม่แปลกหรอกจริงไหมเขาก็เทพด้วยนั่นแหละนะครับ เพราะว่าประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายเลยแต่จริงๆแล้วแก๊งนี้นะครับแก๊งของพวกพระเอกในเรื่อง Steins Gate เนี่ยมันก็สามารถประดิษฐ์ได้กันทั้งหมดนั่นแหละสามารถเขียนโปรแกรมสามารถออกแบบอุปกรณ์ให้ทุกคนเลยทั้งพระเอกนะครับที่ทำ time machine ที่มีแบบ Black Hole Taser ในภาคตอนจบของภาค Zero นะจริงๆก็ช่วยกันทำหลายคนนั่นแหละแล้วก็คริสก็เป็นคนทำ Amadeus Project ใช่ไหมล่ะที่ต้องใช้ภาษา programming แน่นอนอยู่แล้ว Time Leap Machine ก็ด้วยแล้วก็แบบ Time Machine ของ World Line Steins Gate นะ World Line หลักตอนจบอะที่บอกว่าจะไม่มี Time Machine เกิดขึ้นอีกแล้วสุดท้ายก็มีอยู่ดีคริสก็เป็นคนทำเหมือนกันคือคริสแม่งทำทุกอย่างอะรักมากครับแล้วก็มีมาโฮเซนไปอีกมาโฮเซนไปก็สามารถทำอะไรที่ว่ามาพวกนี้ได้หมดเหมือนกันแถมยังเป็นโลลิถูกกฎหมายเคี้ยวง่ายอีกด้วยนะแล้วภาค Zero นี่มาโฮจังนี่แบบเฉิดฉายมากครับแต่เลือกดารุมาก็เลือกแล้วครับเพราะว่า Time Machine ในทุก world line นะครับใน2 world line หลักใน2 Attractor Field หลักที่ดำเนินเรื่อง Steins Gate เนี่ยเขาก็เป็นคนสร้าง Time Machine มีส่วนร่วมในการสร้างแทบทั้งหมดนะครับแต่ว่ามีอยู่1 world line นะครับที่ดารุไม่ได้สร้าง Time Machine ก็คือ world line Steins Gate ที่คริสเป็นคนโซโล่สร้าง Time Machine ขึ้นมาคือยังไงก็ต้องวนกลับมาที่คริสจริงๆแต่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่งั้นจะวนไปวนมาจะไม่จบสักทีเป็นดารุสามารถ dev ได้เก่งกว่าคริสครับประดิษฐ์สิ่งของได้เก่งกว่าคริสเท่านั้นแล้วกันแต่ว่าในเรื่องวิชาการเนี่ยคริสยังเก่งที่สุดอยู่ดีนะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆพวกโปรแกรมเมอร์แฮกเกอร์วิศวกรอะไรพวกนี้ในอนิเมะเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับที่ผม list ไว้ก็เกิน 20อะตอนเกินตอนแรกเดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่ามีใครอยู่นอกเหนือจากนี้บ้างนะแต่เอาเท่านี้แล้วกันคือไหนๆก็มาหัวข้อนี้แล้วกันนะครับคือฝากหน่อยแล้วกันคือเรียกว่าเป็นขายตรงครับชักชวนเข้าลัทธิหน่อยแล้วกันถ้าเกิดใครยังกำหนดความฝันในอนาคตไม่ได้นะครับว่าอยากจะเป็นอะไรก็เราก็เห็นใช่ไหมล่ะว่าในโลกอนิเมะเนี่ยพวกตัวละครเนี่ยมันจะชอบบ่นเรื่องเอ้ยฉันจะทำความฝันให้เป็นจริงเรามาทำความฝันกันเถอะสายนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับสาย programming นักประดิษฐ์เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสนุกมากนะมีความท้าทายความตื่นเต้นมีการแข่งขันครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ถ้าเกิดใครชอบคอมพิวเตอร์ก็ลองเลือกแล้วกันคือทำไมวันนี้แบบมาจบแบบจริงจังแปลกๆปกติแบบอยากจบก็จบแต่ไปแล้วครับอย่าลืมกด sub กันด้วยล่ะ